สพฐ.ประชุมผู้บริหารระดับสูงครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขับเคลื่อนเรียนดีมีความสุขต่อเนื่อง เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์พัฒนาพัฒนาทวีดล รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีดร.ที พวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.ภูธรจันทหงษ์ ปุญญจรัตถธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนัก ผู้เชี่ยวชาญและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าร่วม ณ ห้องประชุม สพฐ หนึ่ง อาคาร สพฐ สี่ ชั้น สอง กระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้จัดประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ โดยตั้งเป้าหมายระดมความคิดเห็นจากผู้บริหารของแต่ละสำนักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันแบบวันทีม เพื่อเร่งขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน สร้างโรงเรียนที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การพัฒนาทักษะการเรียนรู้ เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนและผู้ปกครองมีสุขไปสู่เป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานแก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ทราบต่อไป สำหรับการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ครั้งที่ สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้หารือข้อราชการอาทิ การติดตามความคืบหน้าในการขับเคลื่อนงานในแต่ละด้านของคณะกรรมการ เก้า คณะติดตามความก้าวหน้าในเรื่องการขับเคลื่อนการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา การลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ในโครงการเสริมความรู้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบ เอ เลเวล เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย การแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา การส่งเสริมการอ่าน การประเมินผลนักเรียนร่วมกับนานาชาติหรือพิซซ่าการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ภาษาอังกฤษและการนำเสนอองค์กรคุณภาพสพฐ.ในประเด็นผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายหมวดเป็นต้น